สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ของมือปราบสายเดี่ยวมื้อนี้อาหารเที่ยงนะครับ หมกปลาซิวปลาขับของปลาขาวหน้าปลาปีกไก่ ใส่ผักพริกหน่วยผักอีตูพี่น้องเอ้ยกินหอมมีหวยเปิดออกนะครับ หลังจากนั้น นะครับ สิเป็นทอดปลา ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาแดดเดียว แต่ชนิดซื้อปลาคือปลาปักแปบครับพี่น้องปลาปักแปบ ติดด่างมันขึ้นมาใส่ด่าง ครับ แล้วก็สิมี อ่าเสียดแก้วเสียดเสียดแก้วเขียดแก้วกบครับพี่น้อง มื้อนี้ แก้วเขียดแก้วกบ นี่ก็ยานางนะครับยานางแล้วก็สิมี ผักหอมครับพี่น้องผักหอม โอ้ผักหอมนี่นั่นที่ปีหนนี่พี่น้องได้กิน โอ้บ่เคยอยากแค่ละมือเดียว ครับผักหอมนะครับโอ้ยเข้ากันพี่น้องผักหอม แล้วก็ นี่บักบักฮุ้งครับมะละกอ นี่บักม่วงครับพี่น้องบักม่วง อ่านตัวพิเศษสุดกับนอคาครับนอคาอ่อนๆครับพี่น้อง ดอกนอคา ครับต้มหน่อไม้บานนี่ เออตำบักฮุ้งเผ็ดๆครับ อ่า ยังอีกอันนี้ส้มไข่ปลาครับอันนี้ถุงอีก โดยพิเศษสุด ครับ แม่ปั่นเป็นกำลังล่างนะครับ มื้อนี้ น่านที่ปีละหนครับพี่น้อง พี่น้องว่าเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดลูกหนังสติ๊ก <laughs> เฮ็ดผอพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดผอใส่น้ำออเจาะ ครับ เอาพี่อาร์ยีเทาะขี้ข้านหาผัวครับพี่น้องนี่คือเมนูเที่ยงมื้อนี้ครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดท่านได้กินมื้อนี้ก็มานะครับมาเด้อ มากินน้ำมือปราบสายเดี่ยวนะครับ ครับก็ขอ บรรยายครับอาหารเที่ยงมื้อนี้เพียงแค่นี้นะครับขอสวัสดี